งวดนี้มาแล้ว มาเร็วแม่น้ำหนึ่งให้แนวทางเลขเด็ด สองตัว เรียกได้ว่าการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่เพิ่งจบไปแบบหมาดๆล่าสุดวันที่สองสิงหาคมหกสี่แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาสาวใบ้หวยคนดังก็ได้มาไลฟ์เฟซบุ๊กเผยแนวทางเลขรัฐบาลผ่านเพจเฟซบุ๊ก แม่น้ำหนึ่ง โดยก่อนที่จะ ให้เลขแนวทางแม่น้ำหนึ่งได้วิเคราะห์ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เคยออกก่อนหน้านี้ตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่จนถึงงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเผยว่า หวยออกมาแล้วสิบสี่งวด ไม่มีงวดไหนเลยที่จะไม่มีเลขเจ็ด หรือเก้า หรือบางงวดก็ มาคู่กันเลยเลขเจ็ด และเลขเก้าเป็นเลข จุดสังเกตได้ง่ายๆแม่น้ำหนึ่งเผยว่าเพราะฉะนั้นงวดวันที่สิบหก สิงหาคมหกสี่อาจเฝ้าระวังไว้ ไม่เจ็ดหรือเก้าต้องมาให้เห็น ตนคิดเช่นนี้ จากนั้นแม่น้ำหนึ่งก็ให้เขียน แนวทางเลขรัฐบาลไทยใส่กระดาษว่ารัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่พร้อมกับเขียนตัวเลขห้าเก้า และ ขีดเส้นใต้สีแดงไว้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง รักษาสุขภาพนะคะมีความสุขมากๆค่ะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก